คุณครูก็จะขอแนะนำตัวอีกอย่างหนึ่งนะคะ คุณครูเป็นครู เป็นครูอยู่ที่โรงเรียนท้าวสุรนารีสอนวิชาคณิตศาสตร์ ซึ่งเด็กๆเรียนแล้วเป็นไงคะครูออส
เป็นภา
เรียน
<laughs> สอนคณิตศาสตร์เด็ก
ว่าไป เรียนสนุกลูกนั่งสบายครูตลกเด็กตกโอ้ยเด็กตกตลอด ส่วนครูออสสอนอะไรคะ สอนไปทั่วโอ้ยยังไม่ตอบครูออสสอนอะไร
สอนอะไรลูกสอนอะไรครับ สอนรำเห็นไหมเคยเห็นไหม
ใครไปเรียนกับครูออสก็จะหลับเด้อนันเด้อเด้อเด้อนะอยู่แค่นี้ทั้งวันลูกไปไหม อ่ะนะคะ ต้องไปติดคุก
เสียเวลาประกันตัวครับ
ใช่เสียอนาคตด้วยลูกจากการใช้สื่อเลยนะใช้สื่อในทางที่ไม่ถูกต้องดูแล้วมันเป็นการสร้างแรงบันดาลใจให้เรา บูมเมอแรง ครูออสบูมเมอแรงมันเป็นจังไหนนะอ๋อช่องแปดสิบเก้าครูก็อ๋อไปงั้นที่
ไม่เคยดู
มันเป็นเกี่ยวกับรายการอะไรคะ
อ๋อ
อ๋อ รู้แล้วช่องอะไรคะ กีฬา อยากเป็นนักกีฬาเหรอลูกชอบเล่นกีฬาอะไร วอลเลย์
วอลเล่กำลังฮิตเลย
อ๋อ วอลเลย์กำลังฮิตอย่าหาพูดแล้วอย่าหาว่าคุย เด็กครูแตนติดทีมชาติด้วยนะ อ่า ติดทีมชาติ ยู สิบหก อ่ะเด็กๆยังไม่รู้ว่าครูแตนมาจากโรงเรียนไหนครูแตนมาจากโรงเรียนบ้านหนองหินโคนซึ่งเมื่อ สี่ห้า ปีที่แล้วทำทีมวอลเลย์บอล ส่งทีมสุรนารีแล้วก็ทีมสวนกุหลาบนนทบุรีนะคะก็คือเป็นที่ทำทีมชาติเขาส่งให้ทีมชาติแล้วครูแตนใครใครอยากเป็นนักวอลเลย์แล้วอยากมีอนาคต จำไว้หนึ่งเขาดูที่สรีระ ตัวสูงเขาเอาเลยลูกทักษะเขาไปฝึกเราเองเด็กๆได้เด็กๆก็สามารถทำได้ทุกอาชีพสามารถทำได้เด็กๆอาจจะไม่ใช้เฟซใช้ TikTok ของเด็กๆทำก็ได้แต่ไปทำให้คุณพ่อคุณแม่ได้เดี๋ยวมาฟังเดี๋ยวครูแตนกับครูออสจะเล่าให้ฟัง
ทั้งภัยมีทั้งประโยชน์นะครับที่เราเจอบนสื่อออนไลน์นะครับอ่ะกี่คนลูกตอบได้ไม่เป็นไร สามสิบสี่คนอันนี้คือก็คือเราได้เริ่มต้นแล้วอ่าด้านหลังครับด้านหลังด้านหลังกี่คนลูก หกร้อยคนนี
น่ะถือ่ว่า
เป็นการเริ่มต้นแล้ว
ได้รายได้แล้วนะเนี่ย
นะครับอ่า
ฟังต่อนะลูก
นักเรียนครับอ่าครู เห็นเยอะเลยเด็กนักเรียนมีรายได้จากการเล่น TikTok จากการรีวิวเนี่ยก็เยอะนะครับนักเรียนตอนแรกๆเลยครูออยครูแตนเนี่ยถ่ายจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงๆเหตุการณ์ที่เราใช้ชีวิตประจำวันอยู่แล้วนี่แหละเราเอามาทำเป็นคลิปเพื่อสื่อให้ผู้ชมเนี่ยเกิดความสนุกสนานนะครับนักเรียนดูคลิปนี้เคยเห็นไหมครับคลิปนี้เคยเคยผ่านตาไหมลูก
วันนี้นะครับผมจะมาหว่านแหครับ
เคยทำไหม
ผมก็ผมก็กำลังฮัดครับเราให้เพื่อนถ่ายให้ไอ้นั่นก็หว่านแหพ่อไปก็แหเลย
วุบ นี่
ตัว
แผลแตกบ้างไม่แตกบ้างไม่เป็นไร
ไม่ตกไปท้องแห
ยิ่งไม่แตกอ่ะ นักเรียนการใช้วลีวลีคืออะไรครูแตน
วันนี้ก็คำ
คำพูดสั้นๆที่
คำพูดสั้นๆติด
พูดออกไปแล้วคนฟังติดหู
วลีเด็ดตอนนี้อะไรคะ
ไอเราก็ว้าวุ่นเลยมันหล่อนะคนหล่อ
เห็นไหม หนีไวมากเพราะฉะนั้นก็ลองทำดูนะคะสั้นบ้างยาวบ้างไม่เป็นไร
ไปไว นะครับ อ่ะเมื่อกี้คนไหนคนไหนนะที่ผู้ติดตามหกร้อยคนคนไหนนะลูก ข้างหลังใช่ไหมอ่ะหนูเวลาหนูอัพคลิปเนี่ยหนูอัพคลิปทุกวันไหมลูก ไม่ไม่อัพทุกวันเหรออ่ะนักเรียนมาดูการอัพโหลดวิดีโอนะครับต้องอัพเป็นประจำทุกวันเพราะมันจะได้ความต่อเนื่อง นะครับมันจะได้ความต่อเนื่องของคลิปตอนนี้ครูแตนเรามีของมาแจกด้วย นี่อะไรนี่ลูก เสื้อนะครับเสื้อมีทั้งหมดสามรางวัล
อุ้ยก็นึกว่าเขามาให้คุณแตนก็ตัวคนละตัวได้นี่
<laughs> ไม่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 
จะเก็บใส่กระเป๋ากลับบ้าน
เอามาจาก เอามาแจกนักเรียนอยากได้ไหมลูก ไหนใครอยากได้ขอดูมือหน่อย ขอดูมือหน่อย
เอา อยากได้บอกแล้วของฟรีไม่มีในโลกค่ะ
อ่ะ <laughs> มีผู้กล้าไหม
มาเลยลูกใครกล้าให้เลย
มีผู้กล้าไหมเร็วเร็วเร็ว กี่คนก็ได้กี่คนก็ได้เร็วลูก
ถ้าไม่มีใครมาคุณแตนเอากลับบ้านเด้อ
เร็ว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  เอาเราใส่กระเป๋าไว้เลยคุณแตนถ้าไม่มีอ่ะหนึ่งคนแล้วเอาปรบมือ
มาเลยลูกมาเลยลูก อ่ะ อ่ะโชว์
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สามตัวก็จบ
มีมีกี่โรงเรียนครับมีกี่โรงเรียนอ่ะ อันนี้โรงเรียน หนองหินส่งตัวแทนมาหนึ่งคนเร็ว
น้องหิน